เกร็ดความรู้วันนี้ครับผมจะมาแนะนำในการทำสระว่ายน้ำ ที่เรา ทำเพื่อที่จะใช้เป็น สำหรับบ้านพูลวิลล่า จะเห็นว่าสระว่ายน้ำครับวิธีการอย่างที่ผมออกแบบไว้อยู่ที่โครงการ iBridge View เนี่ยผมจะออกแบบไว้อย่างนี้ครับว่าสระจะมีขนาดอยู่ที่โดยมาตรฐานแล้วอยู่ที่สี่คูณแปดเพราะว่าผมมองว่าสี่เมตรคูณแปดเมตรเนี่ยเป็นขนาดที่กำลังพอดีในการใช้งานของสระว่ายน้ำครับ ขั้นตอนในการทำที่ โครงการที่ผมออกแบบไว้เนี่ยผมก็จะมีการเจาะเข็มก่อนเพื่อที่จะให้สระไม่มีการทรุดตัวก็คือทุกอย่างจะอยู่บนเข็มครับแล้วก็ในการเดิน เดินงานของสระว่ายน้ำครับขั้นแรกเนี่ยก็คือเราจะมีการ เมื่อเราได้ขนาดเรียบร้อยเราก็จะขุดก่อนขุดบริเวณที่เราจะทำงานแล้วก็ทำการเทลีนเมื่อเราเทลีนเสร็จ ผมก็จะใช้วิธีก่อที่เราเห็นเนี่ยครับเราจะก่อเป็นตัวของอิฐบล็อกเพื่อที่จะทำเป็นแบบของสระว่ายน้ำขนาดตามขนาดที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมคางหมูหรือว่า freeform อะไรพวกนี้ครับ ก็จะใช้หลักการเดียวกันก็คือจะมีแบบที่เป็น แนวแนวที่เราก่อไว้เนี่ยเป็นแบบแล้วก็เราก็จะเดินเหล็ก เราก็จะเดินเหล็กชั้นแรกครับตัวของเหล็กชั้นแรกเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าเวลาผมเดินเหล็กชั้นแรกเนี่ยผมจะมีลูกปูนหนุนระหว่างตัวของแบบที่เป็นไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อกหรือว่าโซนที่เป็นเทลีนแล้วมาถึงตัวของเหล็กครับอันนี้เราจะให้ความสำคัญมากเพื่อที่จะทำให้มันมี cover ของระหว่างช่องว่างระหว่างเหล็กกับตัวแบบครับ แล้วก็พอชั้นที่หนึ่งเสร็จเนี่ยผมก็จะเริ่มในการที่จะเดิน ในการวางระบบท่อซึ่งจากท่อสีที่เราเห็นนะครับอย่างที่ผมใส่ไว้เนี่ยคือท่อที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยตัวเนี้ย เป็นท่อสองนิ้วเราก็จะเดิน เดินระบบไว้เพื่อที่จะทำการบำบัดน้ำเพื่อที่จะเชื่อมไปหาไอ้ตัวแท้ง ที่จะมีการบำบัดน้ำซึ่งระบบที่เราใช้กันเนี่ย ของสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะมีอยู่สองระบบครับก็คือเป็นระบบ skimmer กับระบบที่เป็นระบบน้ำล้นระบบ skimmer ก็คือเป็นระบบที่น้ำอยู่แต่ในสระ จะไม่มีการ กระชอกออกครับแต่ว่ามันก็จะมีการบำบัดโดยเครื่องปั๊ม โดยที่เครื่องเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งเป็นระบบ skimmer ได้ครับก็คือการดูดน้ำจากในสระนั่นแหละครับไปบำบัดแล้วก็กลับมาที่สระว่ายน้ำส่วนอีกระบบหนึ่งก็คือเป็นระบบ overflow ก็คือเป็นระบบน้ำล้นน้ำล้นเนี่ยเราก็จะมีราง gutter ด้านใดด้านหนึ่งหรือว่าสองด้านสามด้านก็แล้วแต่ครับหรือจะทั้งสี่ด้านก็ได้ เพื่อที่จะให้น้ำล้นลงไปในรางแล้วก็น้ำทั้งหมดเนี่ยเมื่อล้นลงไปแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยจะไหลไปที่แทง น้ำเพื่อที่จะ ดูดน้ำในแท้งไปบำบัด เข้าที่เครื่องบำบัดแล้วก็ส่งกลับมาที่ตัวของในสระว่ายน้ำครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นความต่างของระบบ ที่โครงการ iBridge View เราเน้นเรื่องของ การใช้ระบบของ Overflow เป็นหลักครับเพราะว่า เรามองว่าระบบน้ำล้นมีประสิทธิภาพมากกว่าระบบ skimmer ครับ อีกตัวหนึ่งที่เราต้องวางแผนไว้ก็คือที่จะเราเห็นท่อสีเหลืองๆนี่ครับพวกนี้ อันนี้ก็คือเป็นตำแหน่งไฟแสงสว่างที่อยู่ในสระว่ายน้ำซึ่งเราต้องเดิน ในขณะที่เราเดินเหล็กชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยครับแล้วเราก็มาเดิน เหล็กเนี่ยเราจะผูกอยู่สองชั้นก็คือ มันจะมีเหล็ก อีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่สองก่อนที่เราจะเทพื้นกับเทผนัง ตัวของเหล็กชั้นที่สองเนี่ย ขึ้นอยู่กับ ผู้ออกแบบหรือว่าวิศวกรในการที่จะคำนวณว่าจะใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่ จะใช้เหล็ก อาร์ บี หรือ D ดี บี อันนี้ขึ้นอยู่กับวิศวกรเลยครับว่าในการคำนวณรับโหลดของตัวของสระว่ายน้ำหมายถึงว่า พื้นที่ในอ่างเนี้ยในสระว่ายน้ำเนี่ยมีพื้นที่ในการรับน้ำกี่ลูกบาศก์เมตรเขาก็จะคำนวณแล้วก็มี แรงเฉื่อยอะไรยังไงบ้างเนี่ยเขาก็จะคำนวณไว้หมดเพื่อที่จะทำงานในการที่จะ ผูกเหล็กแล้วก็ให้รับน้ำหนักทั้งหมดได้ครับก็ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยเมื่อเราเทคอนกรีตอะไรเรียบร้อยเสร็จครับก็จะเป็นเรื่องของการตกแต่งผิวซึ่งในการตกแต่งผิวของสระว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นพื้นผนังหรือ ตรงทางเดินขอบสระทั้งหมดเนี่ยครับเราก็ แล้วแต่เราเลือกเลยครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องโมเสสหรือว่าเป็นหินอ่อนหินแกรนิตอะไรพวกนี้ครับขึ้นอยู่กับวัสดุที่ ผู้ออกแบบเลือกหรือเจ้าของบ้านเลือกเพื่อที่จะให้บ้านนั้นสวยงาม อย่างที่เราต้องการครับก็สำหรับวันนี้ผม แนะนำเรื่องของสระว่ายน้ำวิธีการทำสระว่ายน้ำ แค่นี้ครับแล้วก็เดี๋ยว อีกเจ็ดวันผมมีอะไรมานำเสนออีกก็เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับวันนี้อาทิตย์เล่าเรื่อง ที่ iBridge View ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ